สวัสดีครับผมแล้วกันในเกม เดโรบอกกับในเกมไทม์ทอนี่กันอีกแล้วนะครับ
อืม
นะครับ
คนนี้ แต่เพื่อนเขา
เนี่ยซิตี้ก็ทางหลักเลยนะ ซิตี้คอนติคอลนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ผมจะวางระเบิดก่อนปึ๊บ
แต่ว่าไอ้
ปัง
อะไรนะ
ปังมาละเอา
ไม่รู้
เตือนร้อยอ่ะมาละ
ของป้าเล็กก็เอามาด้วยป่ะ
เอา
วันนั้นเขาว่า
อืม
มีอยู่ร้าน
ได้ละ ซิตี้ฮอตโฮ
ชอบ ไม่ค่อยเจอ
เรารอรถไฟมาจอดแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้นั่นเองครับ อ่ะรอก่อน รอจอดก่อน
เออ
มีสถานีมันสั้นจังเลย ไม่รู้เหมือนกัน
ไปทางโน้นไม่มีคน
ไป เนี่ย
Your attention, please.
เอ้ยเอ้ย
The fifteen oh nine
เสียงรถไฟมา
Stepford Connect service to Leighton City has been cancelled. This is due to a member of the train crew being unavailable.
เดี๋ยวนะเอ้ยเสียงรถไฟมาเหรอ
อะไร
เดี๋ยวรอก่อน ปึ๊บ
ดูเฉยๆภาพก็ได้
เดี๋ยวก่อน เออ
แล้วก็ไปดูใกล้ๆอย่างนี้
ขยับค่อยขยับค่อยขยับ ค่อยขยับนี่ ค่อยขยับนะ เอา มันคือเกินเส้นเหลืองด้วย โอ้โห ดูความใหญ่ของสถานีอันนี้เขาบอกว่า off off แปลว่าหยุดใช่ปะหรือปิด off เดี๋ยวเรากลัวอันนี้สองถึงสี่
คืนนี้ฉันตื่นนะได้ยินเสียงนก
เราก็อาจจะไปฝั่งนี้ถ้ามาฝั่งไหนเราไปฝั่งนั้นแน่
เห่าสัก สี่สี่ครึ่งฉันว่าไอ้นกเห่าร้อง
ไฟส้มละ ฝั่งนู้นมาเหรอ ฝั่งนี้ก็ของฝั่งนี้นะ ไปเดี๋ยวเรารถไฟมาก่อน ซื้อแต้มเขาไว้ซื้อแต้ม ปึ๊บเอา เอา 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 เอาเร่งเหรอ ซิตี้ฮอซิโฮ มาฝั่งไหนเราขอดูก่อน เอ้า โดดข้ามได้เลยเนี่ย อันนี้เขาบอกเนี่ย รุ่น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็แบบนี้มีคนนะ ผู้จำกัด อันดับสูงเลย เลอร์ หลายคนนั้นเนี่ยผู้โดยสาร ชั้น อันนี้เขาเขียนคนขับ ก็เข้ามาได้เยอะอยู่นะ มีคนเป็นผู้โดยสารสถานีอื่นแต่เราแค่เป็นแค่สถานีเนียน เพราะว่าเป็น City Hospital เอ้าติดติดป้ายติดเสาป้าย อันนี้สโล เอ้ยติดรถ มาแล้วเหรอ อ๋อสถานีอื่น ฝั่งนี้ก็ของฝั่งนู้น ก็ฝั่งไฟฝั่งนู้นนะ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย มันห้องอะไรสักอย่างเนี่ย S slow slow ชั่น City Hospital City Hospital
อืม
City รถไฟมาหรือมาฝั่งไหนก็ไป เหมือนจะมาฝั่งนี้มั้ง
ทีทีใกล้
City Hospital ฝั่งนู้นมั้งหรือฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นก็ของฝั่งนี้นี่ จับตาดูไว้ เออจับตาดูไว้ โอ้รถยังไม่มาเลย ขอออกก่อนได้ไหม ไม่เป็นไรแล้วก็ถึงสถานีก็ออกก็ได้ นี่แค่ เป็น ไฟจอด ไปเลยไปรอข้างนอกก่อน เขาอาจจะมาแล้วมั้ง อ่ะเหลือออกก่อนก็ได้ แล้วเหลือจะกลายเป็นคนขับเอา ที่เกมมีบิเวอร์อีก โลบกก็โลบกไป รถไฟไม่ค่อยมาเท่าไหร่หรอก แต่เราจะเล่นแบบนี้ แล้วผมจะเป็นผู้โดยสาร เขาบอกกันนะว่าเป็นผู้โดยสารแน่ๆเราไม่เลือกคาร์ดหรอก ไอ้แบบนี้กว่าจะมาเนี่ย
ที่กระถางบ้านเรา
อ่ะ
กระถางหิ้วมันมี สีดำ
ไหน
ๆบ้าน
บ้านนู้นอะ
ที่บ้านเนี่ย
อันเนี้ย มันก็ถังหิ้วกับที่ใช้หน้าบ้านมันแล้ว
อืม
ไอ้ถังเล็กๆอ่ะ
เออมาแล้วกำลังเตรียมแต่เต้นรถไฟโอ้โคตรไวเลย
อ๋อ ไม่ไม่มี
ต้องไปซื้อ เดี๋ยวแวะซื้อที่
โคตรไวเลย
ร้านวัสดุก่อสร้าง
อันนี้ก็ไม่โคตรไว อันนี้โคตรช้าเลย
ถัง
บอกเลยโคตรช้าเลยตั้งแต่เริ่มมาโคตรไวแต่เนี่ยโคตรช้าเลย
ถังหิ้ว เล็กๆสองอัน
นั่นแหละถังแบบนั้นนะไม่มี
เออเนี่ย อ่ะ ร้านค้ามีนั่ง
อืม
โอ้กันนะ ตรงไหนอะ อ๋อ ปุ่มกลับ เอามาแล้วเหรอ
แม่ต้น
สถานีนี้เอ้า เน็ตหมด มาแล้ว ที่อยู่ที่สถานี นคร ยืนตรงนี้ปุ๊บ อืม มา ไม่เคยมาเท่าไหร่หรอกเป็นคนขับดีกว่า สารเขียนไม่ถูกเลย เจ็ด สิบอยู่ข้างบนสุด สิบห้านาทีอันนี้อาจจะรอนานก็ได้ ใช่แล้วอย่ารีบ คนนี้ไปเลยไอ้นี้ ฮะ ให้ความเร็วเกินเหรอ เฮ้ย คิดว่าผมเนี่ย ผมคิดว่าผมเร่งความเร็วเกิน ปรับ อืม ปรับแล้ว สถานีหน้าก็เป็นไลท์ทอน ไลท์ทอน ที่เราจะอู่ไหมเอาใครบีบแต่ เพิ่งมาเองหรือว่าบีบแต่มา บีบแต่มา นี่ก็ทางเข้าอู่ เราขอเปลี่ยนหน้าได้ปะ เออเปลี่ยนหน้าดีกว่า เปลี่ยนหน้า โซนาต้องเปลี่ยนหน้าเป็นของหนูก่อน อืม
แล้วเขาจะกินข้าวแล้วเหรอ เออ
เดี๋ยวก่อน
ไป โมงอะไร
อืม อืมต้องไปไปฉี่ด้วยลูกนะ
ไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะใส่เสื้อสีชมพู ไม่ฉี่อะ เป็น
อืมเออเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไปโรงเรียนเนาะ
อืม
ใช่ไหม แต่พรุ่งนี้ไม่มีรถมารับนี่พ่อไม่ไปส่ง โอเคไหม
พรุ่งนี้หยุด
หยุดอะไรอ่ะ
ไปโรงเรียนไง
พรุ่งนี้หยุดป่ะ พรุ่งนี้พอดหยุดหรือเปล่า
ดู
ใช่เหรอหยุดเหรอ
หยุด วันอาทิตย์หยุด
งั้นพรุ่งนี้ค่อยเล่นนะ
อืม ไม่ต้อง
ไม่ใช่
ไปเลขหกเลยห้ามไปคืน คือสามวันจันทร์ด้วยเหรอ
อืม
แกก็หยุด ไปโรงเรียน เดี๋ยวไม่เล่นถึงเลขหกเดี๋ยวพานไปส่ง
ไม่ฉี่อะไร
เลขหกนะ ใช่ไหม
อืม
อืม
The train now approaching platform five is
เดี๋ยว
fifteen twenty-two Regional service to Ashdean, calling at
แล้วแล้วแล้วเร่ง
Merry,
แล้ว
Abbey Road, Longburn, Russell Lane, and Ashdean. This train is five, six,
เร่งไปนู่นแล้วกำลังจะเร่งไปนู่นอ้าวไม่
หาขาได้ไหม
ขอคุณนั่ง
ไม่หา
ก็สวัสดีก็สวัสดีกับ ในเกมมานี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับในเกม Roblox กันเลย ในเกมนี้นะ จะเล่นความเร็วเกมแล้ว นี่กันได้ไหม บ๊ายบาย